สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของเรานะคะ ให้เด็กๆร้อยวัสดุตามแบบที่กำหนดนะคะ แล้วก็มาจัดเป็นโมบายนะคะ อุปกรณ์ก็มีนะคะ กระดาษสามเหลี่ยมกลัวให้เด็กๆไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ระบายสีให้เด็กๆระบายสีด้วยนะคะ ระบายด้วยสีเทียนนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็นำหลอดมาตัดครัวก็ให้ไปแล้วแต่ครัวยังไม่ตัดนะคะ เด็กๆตัดด้วยนะคะ แล้วก็เส้นได้นะคะครัวให้ไปแล้วนะคะ เป็นเชือกนะคะ ขาวแดงนะ เอาต่อไปก็เป็นอะไรคะ ถ้วยกาแฟนะคะ เอามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเราระบายสีสามเหลี่ยมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาตัดนะคะ ตอนตัดให้ผู้ปกครองส่งคลิปให้ครัวดูด้วยนะคะ ภาพเดียวนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะเจาะรูตรงกลางเด็กๆก็พับแบบนี้นะ แล้วก็ตัดตรงนี้นะคะ มันก็จะมีรูตรงกลางให้เด็กๆนะคะ เอาต่อไปค่ะ เราก็มาร้อยนะคะ ตามแบบนะคะ ครูจะให้ไป3เส้นนะคะ เด็กๆ มาร้อยกันเลยค่ะ ก่อนที่จะร้อยลืมบอกไปก่อน เด็กๆ เดี๋ยวครูบอกก่อน จะต้องเป็นยังไงคะ เราก็จะต้อง มัดนะคะ ให้มันเป็นปมนะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อมัดเสร็จแล้วเราก็สามารถร้อยได้เลยค่ะ ตอนแรกคือรูปสามเหลี่ยมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่อะไรคะ หลอดของเราค่ะ ใส่ลงไปเลย ร้อยไปเลย ตอนนี้ให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปส่งให้ครูดูด้วยนะคะ ตอนร้อยนะคะ สลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตัดออกสักหน่อยนะคะเด็กๆ คุณครูจะให้สามเหลี่ยมไป3แถวนะคะเด็กๆ แถวละ4นี่นะคะ แบบนี้นะคะ สามเหลี่ยมนี้ 1 2 3 4นะ สามเหลี่ยมหลอด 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 แล้วก็หลอดนะคะ อันนี้ 1 2 3 4 แล้วก็หลอดอีก 1 2 3 4 นะคะ แบบนี้กี่เส้นคะเด็กๆ 3 เส้นนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กร้อยเสร็จจะได้แบบนี้นะคะ 1 2 3 ได้ทั้งหมด 3 เส้นนะคะ เมื่อได้เสร็จแล้วนะคะ เด็กก็นำ ที่เด็กๆร้อยอะค่ะ มา ร้อยกับ แก้วกาแฟนะคะ แต่ว่าแก้วกาแฟกระดาษเด็กต้องเป็นยังไงคะ เจาะรูก่อนนะคะ 1 2 3 นะคะ ให้ผู้ปกครองเจาะให้นะคะ แล้วก็นำเส้นเชือกอะค่ะ เข้าไป นะคะ แล้วเราก็มัดนะคะ ทำเป็นโบนะคะตรงนี้ จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆนี่เส้นที่1นะคะ อันนี้คือเส้นที่2นะคะเด็กๆ ถ้ามาโรงเรียนเด็กๆจะได้ทำเป็นกลุ่มนะคะ นี่เด็กๆอยู่บ้านเด็กๆทำคนเดียวได้เลยค่ะ เส้นที่เท่าไหร่คะ เส้นที่2นะ ต่อไปค่ะ เส้นที่3นะคะ ได้แล้วค่ะ โมบายของเรานะคะ เชือกจะสั้นจะยาวไม่เท่ากันไม่เป็นไรค่ะ ตามธรรมชาติได้เลยนะคะเด็กๆ แล้วเมื่อเสร็จแล้วเด็กๆถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ